สวัสดีค่ะ ชาวอักษรเจริญทัศน์นะคะ อักษรเทชั่นทุกคนนะคะ ดีใจมากค่ะที่เริ่มโครงการ Excellent Health for Charity นะคะ มีความหมายค่ะแหมพี่เพื่อนขนลุกนะคะ คือ Charity คือทำบุญทำกุศลค่ะ ซึ่งก่อนหน้ากิจกรรมที่ติดตามในในรายก็มีเยอะนะคะ เช่นนำอาหารไปให้บุคลากรด่านหน้าต่างๆนะคะ มีเยอะอยู่แล้ว แต่วันนี้เป็นไงคะ บุญกุศลไม่ใช่แค่มีเงินนะคะ ถ้ามีเงินและทำบุญเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้ Health ค่ะเห็นไหมคะ Health Excellent Health การมีสุขภาพที่ดีและไปทำบุญได้ไงคะ จำไว้ค่ะ Health หมายถึงอะไรคะสุขอนามัย สุขอนามัยมนุษย์เราเลยค่ะ ต้องประกอบด้วยด้านกายจิต หรือรูปกับนามค่ะ นามความรู้สึกนึกคิดอยากจะทำบุญ แต่ถ้าร่างกายไม่เอื้อแล้วคะมันก็ทำได้ ได้แต่แรงส่งแรงหนุนถูกไหมคะแต่ถ้าร่างกายแข็งแรงนะคะจิตใจมีศรัทธาด้วย เหนืออื่นใดค่ะ มีเงินในกระเป๋าด้วย โอ้โห บุญกุศลเต็มที่เลยค่ะ สวรรค์ รอข้างหน้า นรกปิดประตูเลยค่ะ นะคะ เพราะนั้นจำไว้ค่ะ เราถึงเวลาแล้วที่ต้องมาทบทวนสุขอนามัยทั้งกายและจิต ดังนั้นวันนี้ค่ะ ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายของเราเนี่ยค่ะ แค่เราเดินเราวิ่งกี่กิโลนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เราใช้นะคะเนี่ยค่ะแอปพลิเคชัน พี่เดินทุกวันค่ะ ตอนเย็นพี่เดินในหมู่บ้านนะคะ อย่างน้อยๆก็ สี่สิบนาที สิบห้านาทีค่ะหนึ่งชั่วโมง เช้าพี่แกว่งค่ะแบบนะคะ แกว่งค่ะ เพื่อปอดหายใจเย็นเพื่อทั่วตัวค่ะ พี่ก็บันทึกเลยค่ะ วันนี้กี่เมื่อวานสามกิโลสามกิโล นะคะ บันทึกเลยค่ะ แล้วบันทึกเสร็จก็เป็นไงคะอ่ะส่งไปเลยค่ะ สะสมไปเลยค่ะ กิโลเราทำค่ะ ก็ไปสะสมในโปรแกรมนี้แอปพลิเคชันนี้ค่ะ แล้วทั้งหมดที่เราช่วยทำนะคะ Charity Charity สิ่งที่เราทำค่ะ ไปแปลงคะแนนไปเลยค่ะ เป็นทุนทรัพย์ปัจจัย เพื่อไปใช้ประกอบการ Charity เช่นนำไปสงเคราะห์ผู้ป่วยโควิด นำไปช่วยซื้ออาหารกับด่านหน้านี้ ซื้อหน้ากากนี้เห็นไหมคะ เราไม่ต้องควักเงินเลยนะคะ แค่เราออกกำลังกาย อย่างถูกวิธีที่เหมาะสมกับเราค่ะ และยิ่ง work from home อะค่ะ อย่างนี้เฉยนะคะ ออกกำลังกายค่ะ เพื่อสุขภาพกายจิต และยังได้มาซึ่งวิญญาณ วิญญาณรับรู้กุศลที่ทำร่วมกันเลยค่ะ บริษัทค่ะ ขอบคุณนะคะ